ค่ากำจัดขยะที่จ้างเอกชนในราคาที่พุ่งสูงเกือบ10,000 บาทในเวลานี้นะครับกำลังซ้ำเติมผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ ผู้ประกอบการส่วนหนึ่งนะครับจะต้องนำสินค้าที่ถูกน้ำท่วมมาขายในราคาถูกเพื่อนำทุน ใช้สำหรับการฟื้นฟูบ้านแล้วก็ร้านของพวกเขานะครับ ขยะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับเกินกำลังที่ชาวบ้านในพื้นที่จะสามารถจัดการเองได้นะครับต้องนำมากองไว้หน้าบ้านนะครับเพื่อรอหน่วยงานรัฐเข้ามาดำเนินการครับ อย่างที่เห็นด้านหลังของผมในเวลานี้นะครับจะเห็นว่ากองขยะจำนวนมากถูกนำมากองไว้บริเวณหน้าบ้านของตัวเองนะครับขยะส่วนใหญ่เป็นขยะที่มาจากเฟอร์นิเจอร์นะครับซึ่งแน่นอนต้องมีการแยกจากขยะทั่วไปด้วยนะครับนี่เป็นหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองหาดใหญ่ในเวลานี้ด้วยนะครับ ไปดูภาพที่ทีมข่าวลงไปสำรวจในชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะครับจะเห็นว่าผู้ประกอบการส่วนหนึ่งนะครับต้องนำสินค้าที่ถูกน้ำท่วมที่ยังหลงเหลืออยู่ในร้านครับและยังสามารถใช้ได้มาขายในราคาถูกเพราะว่าต้องการเอาทุนคืนครับซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจมาซื้อกันเรื่อยๆครับเจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อนะครับเป็นแม่ค้ารายย่อยที่เริ่มออกมาขายอาหารริมถนนในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่ปกติครับคนยังประกอบอาหารเองไม่ได้ครับ
เมื่อวานกับวันนี้2 วันโละของขาย2 วันเต็มเต็มวันนี้ โละทุกอย่างต่ำกว่าละครึ่งครึ่งสมมติว่าของ300เหลือ100ของ500ก็เหลือ200ของบางตัวที่ว่าเสียเยอะ แจกก็มีก็ขายไปอย่าให้มันกองอยู่ อยากระบายเอาทุนคืนมานิดหน่อยเราจะได้เริ่มต้นใหม่
แม่ค้าบอกว่าปัญหาที่พบตอนนี้นะครับก็คือการล้างบ้านล้างร้านครับเพราะว่ายังไม่มีน้ำประปาจึงจำเป็นต้องซื้อน้ำดิบจากนอกพื้นที่ครั้งละ400ถึง500 บาทครับ แม่ค้าบอกว่าราคาถึงแม้ว่าจะสูงกว่าปกติครับก็จำเป็นต้องซื้อ ส่วนขยะจำนวนมากที่มาจากความเสียหายยังเคลียร์ได้ไม่มากนะครับต้องจ้างเอกชนขนออกซึ่งก็มีราคาแพงเกือบ10,000 บาทซ้ำเติมความเดือดร้อนไปอีกครับ
น้ำไม่มีต้องไปซื้อน้ำวันละแท้ง2 แท้งไปซื้อน้ำแท้งละ500มั่ง300 400แล้วแต่ที่ถ้ามีที่ใกล้ๆเราก็เอาใกล้ๆ500แพงน้ำยังไม่มาเนี่ยแต่วันนี้ประปาเริ่มมาแล้วแต่มาไม่ทั่วมันมาแบบกระปิดกระปอยยังใช้ไม่พอยังใช้ไม่ได้
ซอย 7 ที่ลพบุรีราเมศจุดที่เรายืนรายงานอยู่ในเวลานี้นะครับเท่าที่ผมเดินไปสำรวจแล้วก็คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าจนถึงเวลานี้นะครับน้ำประปายังจ่ายแบบไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับดังนั้นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดแล้วก็ความจำเป็นในเวลานี้ก็คือน้ำเพื่อใช้ในการทำความสะอาดบ้านนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าอยู่อีกประเด็นก็คือเรื่องของขยะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับส่วนใหญ่อย่างที่บอกเป็นขยะที่มาจากเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเหล่านี้การกำจัดก็ยากกว่าขยะทั่วๆไปด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่เวลานี้ครับ